สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับวันนี้เรามาพบกันที่สถานีรถไฟบางเขนนะครับผม จะพาในนี้นะครับจะพามาดูรถสินค้าขบวนที่ 2102 นะครับ หินลับบางซื่อ วันนี้ทำขบวนมาโดยพขรพี่เจี๊ยบนะ พี่เจี๊ยบนี่ก็วิ่งรถสินค้าบ่อยนะครับผม บางวันเราก็จะเห็นพวก 632 นะ
ยืนชิดขอบชานชาลาชั้นที่1เดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับอีกสักครู่จะมีขบวนรถสินค้าวิ่งผ่านครับ
ครับบางวันพี่เจี๊ยบก็ทำ632นะบางวันก็วิ่งรถหินนะ วันนี้ก็มาดู 2102 นะผม น่าจะเป็นรถสินค้ารวมมิตรนะ ตอนนี้กำลังจะผ่านจุดตัดนะครับก่อนเข้าสถานีบางเขน เห็นว่าเป็นรถจักร GA หน้าเหลืองๆนะแล้วก็ตามมาด้วยริ้วรถบรรทุกปูนนะ จะผ่านแล้วครับ เรามาดูว่าเป็น GA หมายเลขอะไรนะครับแล้วก็มาดูพี่เจี๊ยบกันนะ4532ครับ พี่เจี๊ยบก็โผล่มาทักทายนะครับผม วันนี้ปูนล้วนๆนะครับ ปูนล้วนๆตามมาด้วย แค่เปล่านะ โอ้โหสุดยอดเลยครับ โอ้โห ได้ข่าวว่าวันนี้ริ้วขบวนนะครับยาวประมาณครึ่งกิโลนะครับผม โอ้โหยาวจริงๆฮะยาวสะใจใช้ได้เลยครับผม พี่เจี๊ยบนะพี่เจี๊ยบศุภกรปิยะปัญญานนท์นะครับผม ตะกี้ก็หันมาทักทายนะ ขอบคุณพี่เจี๊ยบนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็จะผ่านจุดตัดนะครับเครื่องกั้นวัดเสมียนนารีนะครับผมแล้วก็มุ่งหน้าไปที่ บางซื่อนะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะแล้วก็ติดตามทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ